ครับผม Warayu Kaeokamon นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนท่อยางอินเตอร์นะครับ ของผมนี้ ตรงนี้แตกนะครับ เบื้องต้นผมจะใช้ผ้าเทปพันไว้เพราะว่าเมื่อคืน มีอาการแตกตอนห้าทุ่มนะครับ แล้วเส้นถนนไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันให้เข้านะครับ หาซื้อก็ยากหน่อยแต่ถ้ามีติดรถไว้ก็ดีครับท่อยางอินเตอร์แตกก็สามารถใช้พันเบื้องต้นก่อน ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนนะครับ เครื่องมือผมก็แก๊กครับเบอร์สิบ ขันออกครับ หรือไม่มีก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ในการขันออก แล้วผมจะขันนะครับ แล้วออกมาจะเป็นไงเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ วิธีขันนะครับ ก็ขันตัวบนตัวล่างนะครับ ขันออกทั้งสองตัวเลย ขันไปเรื่อยๆนะครับ ขันจนกว่า แหวนรัดนี้จะ คลายน็อตออกมาจนกว่าจะถอดท่ออินเตอร์ออกได้นะครับ เมื่อขันเสร็จแล้วนะครับทำการดึงท่ออินเตอร์ขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวยางครับ ผมจะดึง อ่า อันนี้แหวนรัดนะครับ ออกก่อน ค่อยดึงตัวท่อออกมา นี่นะครับ จะเห็นรอยแตกอยู่ด้านในนะครับ เนื่องจากกำลังอัดของรถที่มีเยอะ และความร้อนของห้องเครื่องครับทำให้ตัวนี้เกิดอาการเสื่อมสภาพไวนะครับ แต่ผมจะแกะผ้าเทปออกให้ดูนะครับ ว่ารอยแตกใหญ่ขนาดไหนครับ นี่นะครับเมื่อแกะมาแล้วจะเห็นว่าท่อยางอินเตอร์เรานั้นมีรอยแตกนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านแต่งรถนะครับ หรือร้านซ่อมรถปกติก็มีนะครับตอนนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างหาท่อยางอินเตอร์ให้อยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้ท่อยางอินเตอร์มาแล้ว อันนี้ตัวบนเป็นของตัวใหม่นะครับ ราคามันสามร้อยห้าสิบบาท อันล่างเป็นของที่เสียนะครับ แล้วผมจะมาสอนวิธีการใส่เลยนะครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ สวม แหวนรัดนะครับ ทั้งบนและล่างครับ ก่อนที่จะทำการประกอบนะครับ
អត់ទេអញថ្ងៃដកមុនណា
ใส่เข้าไปทั้งบนและล่างเลยนะครับ จากนั้นกดลงไปครับ จะเห็นนะครับเมื่อกดลงไปแล้วมันจะสนิทนะครับ เราพยายามดันให้มีช่องว่างน้อยที่สุดนะครับ จะได้ไม่เกิดอาการแตกของท่อยางอินเตอร์ต่อ จะเกิดแน่นไปครับ ทำการใช้ก็แก้คลายน็อตออกอีกครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็มาจับ การกดให้แน่ใจครับว่าท่อยางลงแน่นแล้ว จากนั้นทำการไขเข้านะครับ เนื่องจากเราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้ว นี่ใช้มือหมุนก่อนก็ได้นะครับ เวลาทำระมัดระวังนะครับ เพราะเทอร์โบร้อนเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้มือหมุนก่อนนะครับ เพื่อจัด ตัวแหวนรัด ให้เข้าที่ก่อน แล้วจากนั้นก็ใช้ตรงแก้ขันอีกทีครับ เวลาขันนะครับ เวลาขัน ให้ขันให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่า กำลังอัดของลมของบูทเทอร์โบมันเยอะ ถ้าเกิดขันไม่แน่นนะครับ มันจะมีอาการหลุดหรือการระเบิดของท่อยางอินเตอร์ ทำให้รถวิ่งไม่ออกอืดเลยนะครับ แต่ไม่มีผลเสียอะไรกับรถครับ แต่ก็ต้องจอดเพื่อทำการใส่ก่อนครับ ส่วนอาการของ ท่อยางอินเตอร์แตกนั้น จะมีเสียงลมออกด้านหน้าเวลาขับรอบสูงนะครับ นี่ก็ เริ่มแน่นแล้วครับ อย่าแน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวขาด ตัวแหวนก็ราคา สองร้อยกว่าบาทครับ เป็นการเสร็จสิ้นครับ การซ่อมท่อยางอินเตอร์ ท่อยางอินเตอร์แตกนะครับ ส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์ เนื่องจากกำลังอัด ที่ส่งไปเข้า ตัว ห้องเครื่องนั้นไม่มีนะครับ ทำให้รถวิ่งไม่ออก ทางที่ดีนะครับ เมื่อท่อลมยางอินเตอร์แตก ควรขับความเร็วไม่เกิน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือทางที่ดีก็เหมือนที่ผมทำครับ ใช้ผ้าเทปหาซื้อตามเซเว่นนะครับ พันเบื้องต้น วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ